ครับสวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับมีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ท่านได้ซื้อเสื้อผ้านะครับ ให้กับคุณยายกับคุณตาใหม่แล้วนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านด็อกเตอร์นะครับ ท่านด็อกเตอร์ชยนันท์มากๆเลยนะครับ ที่นะครับเมตตาสงสารนะครับ คุณตาคำนะครับ แล้วก็คุณยายสำลีนะครับ ได้ซื้อนะครับซื้อเสื้อผ้ามาให้คุณยายใหม่นะครับ ครับ
ขอบคุณครับ โอ้ย
ครับคุณยายได้อวยพรนะครับ ให้กับ นะครับ คุณแม่นะครับ ท่านดรชยนันท์นะครับ ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ นี่นะครับ ชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ที่ท่านได้เมตตานะครับ คุณตากับคุณยายนะครับ ครับเดี๋ยวผู้ควานก็จะมอบคะแนนนะครับ300คะแนนนะครับ เมื่อวานนะครับที่ นะครับแม่ๆนะครับ แม่ FC นะครับ ท่านได้มอบคะแนนให้กับคุณยายนะครับจำนวน300คะแนนนะครับ อ่ะได้รับ ครับ300คะแนนนะครับ ครับ คุณยายอวยพรให้เพิ่นเนี่ย
โอ้ยขอให้ร่ำให้รวยขอให้เป็น รวยๆด้วยครับเด้อสาธุ
ครับ ครับวันนี้พ่อกันขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคุณตาจะได้กลับ ไปพักผ่อนที่บ้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็น สะพานบุญให้กับสีดอคำด้วยนะครับ สวัสดีครับ